ทาดา ร้าน Vapor นะครับผม อันนี้คือ jumbo size อร่อยอ่ะ สั่งมาน้อยไปปะวะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหน้าแขกแดกทุกอย่างนะครับ ใน อี พี ที่สองวันนี้ ผมได้สั่งซื้อกุ้งยักษ์นะครับ เป็นกุ้งแม่น้ำ แล้วก็มีตัวนี้เป็นกุ้งเล็กๆนะครับ มีอยู่ห้าตัว แล้วก็มีปูไข่ดอง อื้อหือน่ากินมากๆ และที่สำคัญวันนี้นะครับ เห็นว่ากำลังดังมากๆ เราสั่งมาจากร้านที่ชื่อว่า ทาดา ร้าน Vapor นะครับผม แต่ตอนนี้ผมไม่ได้กินข้าวเช้า และตอนนี้เที่ยงแล้ว หิวมาก ขออนุญาตโปมก่อนนะครับ เอาจากกุ้งก่อนแล้วกันนะ มาตัวไซส์เล็กนะครับผม ขออนุญาตจัดก่อนเลย เนื้อเน้นๆ นี่นะฮะ โอ้โห มีมันด้วยนะครับ แต่ว่าตัวมันเนี่ยมันจะมันจะแห้งไปหน่อย เพราะว่าเราสั่ง Grab มา เริ่มเลยแล้วกัน เอาจากซีฟู้ดก่อนนะครับ เน้นๆ อื้อหืออร่อย ผมว่าเนื้อได้ อาหารไม่เซ็งนะ ถ้าสั่งมาทาง Grab แต่ว่าอย่างที่บอกรูปร่างหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง ผมขออีกครั้งหนึ่งแซ่บมากเลย อันนี้เราจิ้มกับน่าจะเป็นน้ำปลานะ เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม อร่อย กินกับอะไรก็อร่อย ที่ขาดไม่ได้คือมะระนั่นเองนะครับ อืม คุณดูนี่บนกล่องเขาเนี่ยเขามีวิธีการกิน เดี๋ยวผมลองทำตามลองดูนะฮะ อ่ะลองดู step แรกนะครับ เราต้องตักมันกุ้งออกมาร้อนๆ โอเค ประเด็นคือมันไม่ร้อนเนาะ เพราะว่าเราเราเอามาแต่ก็ไม่เป็นไร ลองดู ตักมันกุ้งนะ
รีวิวแบบเรียวๆอ่ะพี่
เร็วๆนะครับ โอเคนี่อ่ะ มันก็จะแห้งๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร step ที่สองเขาบอกว่าเอาใส่ข้าว โอเค ใส่ข้าวหมับเข้าไป อืม ใส่ข้าวนะครับ ราดด้วยน้ำปลา จับราด อ่ะลองกินลองดูซิ มันกุ้งเนี่ย นะอืม เฮ้ย รสชาติได้ว่ะ เฮ้ย อร่อย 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 อืม อร่อยมากเลย จริงๆวันเนี้ย ที่ถ่ายคอนเทนต์เนี้ย ผมก็อยากจะมาบอกว่าแฟนคลับเราเนี่ยเริ่มเยอะขึ้น มีหลายคนถามในคอมเมนต์มาเลยนะ ว่า เฮ้ยทำไมคุณแซม พี่แซมพูดภาษาไทยได้ชัดจังเลย พูดภาษาอีสานได้คล่องเลยอะไรเงี้ย อยากรู้ที่มาที่ไปใช่ไหม ผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่า บ้านเกิดผมจริงๆเนี่ย ผมเป็นคนบ้านไผ่ บ้านไผ่นี่ อยู่อีสาน อยู่ อยู่ อยู่ใกล้ๆกับขอนแก่นนะฮะ ก็คือจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง บ้านผมอยู่ที่นั่น ผมเกิด เกิดอยู่ขอนแก่น โตอยู่นั่นเลย ก็เลยทำให้ผมเนี่ย ขอกินด้วยนะ ทำให้ผมเนี่ย พูดอีสานได้เก่งได้คล่อง คือบ้านเกิด ต่อมาก็อยู่ที่นั่นเนี่ยผมได้เรียนโรงเรียนนานาชาติก็เลยพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยและเนื่องจากว่าปู่ย่าตายายมาจากอินเดีย ผมก็เลยพูดภาษาอินเดียได้ด้วย ก็เลยทำให้เราเป็น multi language อันนี้คือ jumbo size เห็นปะ นี่คือ jumbo size เดี๋ยวผมลองดูนะว่าเนื้อมันจะต่างจากตัวเล็กยังไงบ้างเดี๋ยวผมลองดูแต่เท่าที่เห็นเนื้อมันมันแน่นกว่าเนี่ยอือหือดูดิ ใหญ่จริงๆนะ
ปูมันร่อนออกมาอย่างนี้เลยนะ
ร่อนเออร่อนออกมาสวยเลยนะ คือผมว่าคุณภาพในเรื่องรสชาติอะไรเนี่ยดีเลย แต่แค่หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง
แต่ความสดอะไรพวกนี้ผมว่าได้นะ
อืมความสดความสดได้เลยครับได้ไม่ไม่ไม่เถียงเลยเนี่ยผมจิ้มกับมันอย่างนี้แล้วกัน อันนี้ผมจะกินเพียวๆเลยนะ ไม่ไม่ดิบไม่อะไรเลยเพราะผมว่าเนื้อมันน่าจะอร่อย ลองดู อือหือ อร่อยว่ะ ชอบอ่ะ เอ้ยน้ำลายไหลแล้วเช็ดหน่อย
<laughs> หิวข้าว
อืม เนี่ยคือใหญ่มากจริงๆนะ
โอ้ใหญ่ขัด
ภาษาอีสานเวลาเขาบอกใหญ่เนี่ยเขาจะบอกว่าบักเอฟ บักเอฟเนี่ยแปลว่าใหญ่มากๆอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะว่าเนื้อมันเป็นยังไงบ้าง กะว่าจะเหลือให้อยู่นะแต่ว่าไม่ไหวจริงๆว่าอร่อย อืม ตอนนี้บัตรที่นี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังดูอยู่เมื่อไหร่จะกินสักทีวะ นะนี่ ปูไข่ดองนะครับอยากจะบอกว่านี่คือของโปรดนะครับพี่น้องเด้ออ่ะ ลองดูกันก็กินกินเหมือนทั่วไปนะครับผมขอใส่กับข้าวแล้วกัน แต่จริงๆผมทำอย่างนี้ดีกว่า นี่ดูนะ ใส่นี้เลย นี่เอาข้าวใส่นี้ อืมซีฟู้ดหน่อยๆนะ น้ำปลาหน่อยๆเต็มคำนะครับ อืมอืม อืม อืมมัน หอม แล้วกับซีฟู้ดที่เราใส่เนี่ยครับมันตัดคือมันมีรสชาติเปรี้ยวเข้ามา อร่อยมากเลยผมจะทำอย่างนี้นะเดี๋ยว ผมบีบมะนาวเพิ่มนิดนึงด้วยเป็นคนกินรสเปรี้ยวมากนะครับ
โอ้โห
อือหือแดงๆ แซ่บๆ อืม สุดยอดอะ รสชาติมันกลมกล่อมได้ความเค็มได้ความเปรี้ยวผมว่าครบอะ
มันคาวไหมคุณแสงคนไม่กินปูไข่ดองเขาจะกลัวเรื่องคาวว่ามันดิบเนาะ
ไม่คาวเลย ผมไม่ได้ความไม่ได้กลิ่นคาวเลย อืม ถือว่าอาหารสดมาก เฟรชมาก ขาดไม่ได้ก็มะระเรานะครับผม ก็กินขมตัดหน่อยนี่อะ ตรงนี้เลย อันนี้เนี่ยไฮไลท์ นะครับผมจะดิฟซีฟู้ดนะ เต็มเต็ม อือหือ อืม อร่อย อือหือ
มันเป็นยังไง
โคตรฟิน เนื้อเป็นเนื้อ มันเป็นมัน นะฮะ อร่อยมาก ผมเนี่ย เป็นคนที่ติดข้าว คันอยู่บ้านเนี่ย อยู่ขอนแก่นเนี่ย ก็ข้าวเหนียวเนี่ย ต้องอยู่ข้างๆตลอด เป็นกระติบเนี่ยต้องมีนะครับ แต่ว่าอันนี้เรา เราถ่ายที่กรุงเทพนะ อยู่ที่ออฟฟิศ ก็ต้อง keep look หน่อย keep look อื้อหือ อร่อยอ่ะ ชอบ สั่งมาน้อยไปเปล่าวะ
<laughs>
เนี่ยกินแป๊บเดียวแม่งจะหมดแล้วอะ
อี พี หน้าเขาบอกว่าเขาอยากให้คุณแซมกินแบบต้มคางคกกับคุณแซมเขาเรียกว่าอะไร
ต้มอึ่ง
อ๋อ ต้มอึ่ง
โอ้ตายแล้วต้มคังคก ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง จริงๆได้นะ ผมเคยกินนะ ผม ผมชอบนะ ครั้งหน้าต้มอึ่งไหมล่ะ
จัดไหมล่ะ
เออ ก็ได้นะ ผมทิ้งท้ายด้วยตัวนี้แล้วกัน ผมว่ามัน มันง่าม ง่ามอีหลี เบิ้ง อือหือ ผมจะปรุงตามเซตที่เขาให้มา อ่ะ ใส่กระเทียมเข้าไป มีที่เขาเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มันคือมะระนั่นเอง มะระ Mint leaf ใบสาระแหน่นะครับผมใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย อ่ะ ใส่ซีฟู้ดหน่อย อ่ะ อ่ะ ผมให้ดูใกล้ๆก่อนว่าผมทำสวยแค่ไหน ดูดิ สวยไหม เฮ้ย สวยไหมเนี่ยถามอ่ะ
สวยสวยพี่สวยสวยโอ้โหดุทำไมเนี่ยดุอยู่ก็ดุเฉยเลย
เออ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเดี๋ยว อยู่นี่ก็ดูแค่ โอเค เอาแล้วนะ ลุยอือหือ เปรี้ยว overall เลย ผมให้ เก้า ประมาณ เก้า นะครับ เก้า การที่สั่งมากินที่ออฟฟิศเราหรือที่บ้านเราเนี่ย ผมรู้สึกว่าขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากละ เมนูหน้า เมนูหน้า สมมุติว่าถ้าเกิดแฟนคลับเราอยากให้เรากินอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ สำหรับวันนี้รายการหน้าแขกแดกทุกอย่าง ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
เหมือนคนจะเลิกบุหรี่อ่ะมึงจะเลิกจริงมึงเลิกเลย keyword ของข้ออ้างจริงๆมันจะฟังดูดีที่สุดนะจากปากคนที่พูดมันนั่นแหละ